สวัสดีทุกคน หลังจากทำงานหนักมากๆ สุดท้ายสระว่ายน้ำของฉันถูกสร้างเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันจะมาสัมผัสผลสำเร็จของฉันหน่อยค่ะ ทุกคนมาดูกันว่ากระตังกระดอดน้ำของฉันสูงแค่ไหน แล้วสระว่ายน้ำใหญ่แค่ไหนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเน้นความหรูหราเลย รีบไปตามน้ำ สนุกกันเถอะ ว้าวตื่นเต้นมาก สบายใจมากเลย สนุกมากๆ ครั้งหน้าสร้างอันที่ใหญ่กว่านะคะ